ไอ้เยี่ยมก็สิไปเฮ็ดงานอยู่อันพู้นแหละ
ทั้งดง
บ่แม่นแม่บอกให้ไปขนลำมันไปไว้
เด้ <laughs> ว่ามันลืมนะ
บ่
น้องหงเทียยังชูอายกินมื้อนี้
ผัดหมักแตงกับทอดหมู
จ้ะ ทอดหมูแซ่บเนาะ
จ้ะ
เอาไปกินทั้งดงอีกครับ
ไปอ้ายไป ขนลำมันมันสิสวย มันเริ่มแจ้งแล้ว
นะครับฟ้าแจ้งแล้ว คุณแม่ให้ไปขนลำมันขึ้นหลังรถเอาไปปลูกอยู่ที่ที่ผมพาไปเบิ่งมื้อนั้นแหละครับ ไปครับไปขนลำมันนำกันครับเดี๋ยวน้องหงสิได้เตรียมเฮ็ดเมนู เฮ็ดแนวกินให้ผมเนาะ อืม เช้าๆสิก็สิมืดจักหน่อยครับผม ตอนนี้ก็สิตีห้า ตีห้าพอดีแหละ นี่ครับ มันมื้อนั้นที่แช่ดูกมันที่ เก็บใส่ถุงมื้อนั้นเนาะอยู่ข้างนอกครับ สิเอารถนี่แหละครับแช่ไปไว้ให้แม่ก่อน ค่อยจะกลับมาเฮ็ดงานเที่ยหนึ่งค่อยกลับมาอาบน้ำไปเฮ็ดงานครับ ฟ้าเริ่มแจ้ง ไก่ก็ขัน ปลุกคน ให้ตื่นเนาะ ไปครับขอตัวเก็บ มันขึ้นหลังรถจะเข้ากันบัดนี้ บ่หลายครับนี่ นะครับขอตัวเก็บขึ้นหลังรถจะเข้ากันบัดนี้ เมื่อคืนฝนตกเนาะ เพิ่นก็จะได้ไถให้ปลูกพอดีเลยครับดินก็สิซุ่มๆเปียกๆจักหน่อย ฝนตกช่วงตีสองตีสามครับเมื่อคืนนี้ ไปขอตัวเก็บ ถุงมันขึ้นหลังรถจะเข้ากันครับ บ่หลายครับแม่ว่าเอาไปหลังรถหนึ่งก็พอที่เหลือนั่นเดี๋ยวแม่เอาใส่รถไปเองว่าซั่น ซ้ำแต่เฮ็ดงานเนาะครับเก็บขึ้นให้แม่จะเข้าก่อน เสร็จแล้วครับ เอาไปซ้ำนี่แล้วมันนี่ เหลือไว้หกกระสอบเจ็ดกระสอบครับ แม่ใส่ซาเล้งไปเองไว้จัน นี่แหละครับ โอ้ เด็กเหงื่อจากน้อยอยู่ครับผม หลังรถหนึ่ง ไปครับพอกันอยู่ให้ครับบัดนี้ ออกไปให้เอาไปลงไว้ให้ แปลงสวนยางครับ โอเคครับ จอดรถเรียบร้อย รถไถบ้านมาไถอยู่ครับ แปลงที่พามาเบิ่งมือว่านเมื่อก่อนนี่นะครับ ผมก็สิขนลำมันลงไว้นี่เลยล่ะ ขนลงไว้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวรถเพิ่นมาไถเพิ่นก็จะได้ปลุกแต่เช้าครับผม ครับอากาศยามเช้าๆ บ้านนาคำน้อย สวนป่าดงมูลครับนี่ก็ได้ สรุปแล้วมื้อนี้ก็บ่ทันได้ปลูกนะครับเพราะว่า อ้ายรถไถเพิ่นมาบอกว่าดินมันฝนหัวกระตกใช่ไหมไถมันก็จะเป็นก้อนครับปลูกบ่ทันได้ แต่ว่าสิได้พากันขนลำมันลงไว้ก่อนครับขนดูมันลงไว้ก่อน จะกำลังสิขนลงว่าหั่นอ้ายเพิ่นขี่รถมาพอดี ขี่รถมาพอดีเลยว่าอย่าเพิ่งขนลงเด้อไปขนลงเอาไว้ข้างในก่อนว่าซั่น สิได้มาไถให้มื้อแลง ผมก็สิได้หาหม้องเอารถ เข้าในสวนยางเอาถุงกระสอบมันลงไว้ครับ ทางนี้บ่ แม่น ครับเดี๋ยวขอซอยนี้ก่อน จะเอาดูกมันลงซอยว่าซั่น ไว้นี่นะบ่หายดอก นี่ครับทางเข้าไป ค่อยๆ ค่อยๆ ไถบ่ทันได้ครับดินเป็นก้อน ปลูกก็สิปลูกยากคือเก่า ครับ น่าจะมีทางเข้ามาได้ ทางมอเตอร์ไซค์ดอกครับทางนี้ก็ได้ ทางคนขี่ยางเขาเจ้ารถไถนาเนาะ เจ้าของเพิ่นเอารถใหญ่เข้ามาบัดนี้ ครับ ลงนี่ว่าซั่น
จอดจอดเลยเลย ที่บ่นที่หลักตัว
สอบน้อยสอบใหญ่
เป็นรถพันมันเลยดิ มันบอกว่าพันมันหนักดิ เห็นอย่างนี้มันแรกเห็น นี่มันเป็นน้ำสอบอยู่ดิ มันเป็นพันมันล่ะ มันสอบนายสอบบอก
คือวันเป็นน้ำสอบหน่อยสอบใหญ่คือกัน
บ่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  มันมันกำลังอ่านมันสิเบาเด้ กำลังพลังสิหนักเด้
นอนฟังอยู่เมื่อคืนโอ้ฝนตก
ว้าอยู่ท้องหน้าเราเมื่อคืนนี่ เลี้ยงเลี้ยงไปเสียอย่างมันนี่เมื่อคืนนี่
ครับ
บัดนอนของเราตื่นบัดบางหันนี่ <laughs> ฝนตกเนาะ
หน่อยไปก็ได้
ตกไปทางพี่แล้วฝนเมื่อคืนนี่ ต่ออยู่หน้าปักยางแห้งเลยล่ะ เอาไปจ้างไรมันเสียนเป็นระเบิดบวช พี่มาขอไปคุณเลยบัวเหรอ โอ้ยเดี๋ยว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 นี่ละ เออมันร้ายมองเลย นี่ละมันมองละย่ำเราหางมาใส่ไป ก็เลยชิบอยู่หาง นั่นเนี่ยเราอยู่เลย อ่ะทะลุไปขึ้นหันไหม ก็จะไปขึ้นพัดมันหลายกันเลยนะ
มีทางขึ้นมา
ใช่ป้ายางป้าอะไรคือป้านี่บ่
นี่ครับ ต่อแดดกันจะชวนได้ไปตอนไหนนั่นแถวนี้นั่นมาวุ่น
เห็นแต่สู้ไม่กินบ่
ครับ
ไม่กินเห็นหน้าเขาก็อยู่นี่ไหม
แม่นแถวนี้ก็สิแม่นนี่แถวต้นไทรนี่
เออ มีเราบ่คือปีกายดอกพันมันพันมันสัตว์ปีกายนี่ก็เป็นเสาไว้แล้วคือปีกายนี่ <laughs> ปีกายมันพูดแล้วเด้ เสียแท้ครับคือปีกายนี่ ยามเว้นอยู่หรอกมือแรงมาเฮ็ดให้แล้วนี่ เดี๋ยวมือแรงมาใส่แล้ว
มีคนมาเหรอทางนี้
พันนี้หลักขาวตัวนี้
ว่าเกษตรยักษ์ด้วยแต่
อืมเกษตรก็มี อันนี้วันที่เจ็ดสองแสนเลย
ร่วมกันมาชุดแนวแล้วมันไปหอบมาต้องกระเจ้าตัดเอาแล้วเนี่ย
เออ เออ เอาไปนี่เราสุพรรณเราค่อย หัวหัวใหญ่บ่ใหญ่ มันต้องเล่นปุ๋ยแล้วมึงนี่
ครับ
เพราะว่าเห็นมันปูหลายปีแล้วแม่มันบ่ ไปบ่มากไหม ไม่ใช่รู้เห็นมันเป็นอะไรหรอ เห็นแข็งอยู่ เอาบอกฉันบอกยายนะ
ครับ
ว่าจะมีก็มาเบิ่งแล้วหั่น
เดี๋ยวบอกกัน
เราก็สิว่าว้ายไปยกแล้วปันสิว่าอะไรบุแล้ว
นั่นเลยตื่น
<laughs> บอกเราว่ามันเหนียว
แล้ว
เออก็คนงานอะไรยังไงอยู่นะ
แล้วก็ย่างกันยุบเว้ย
มันเวลาเขาไถที่ผ่านสีเหนียวนี่
ครับ
เดี๋ยวมันกำกำมันมากับพอดีเลย เราไปเบิ่งหน้าผมไปบากัน
ครับผม <laughs> ไปครับกลับบ้านไปอาบน้ำกินกาแฟไปเฮ็ดงานครับผมมันไปเบิ่งน้องให้เรากินน้ำเนาะบัดนี้ คือ มันไถบ่ได้เพิ่นว่าดินมัน เป็นดินเหนียวมันสิจับก้อน มาแลงสิมาไถให้ใหม่ครับ ผมก็สิถอยดากออกนี่แล้วแล้วซั่น โอ้ยยุ่งๆปลาอย่างหลายๆครับ ถอยออกทางเก่าเลยครับ เคลียร์ล้อ มีกล้องหลังซอยเบิ่งครับ ไปครับพอกันอยู่บ้านครับวันนี้ไปเบิ่งน้องหงให้น้องกินเนาะไว้แล้วไป สองเมนูกับผัดบักแตงใส่หมูผัดหมูใส่บักแตง แล้วก็ ไอ้หมูทอดกระเทียมครับผม แซ่บติดใจให้น้องหงเฮ็ดให้อีกครับ <laughs> ไปกันเลย ฮอดบ้านแล้วครับ ไปไปเบิ่งว่าคุณแม่ เฮ็ดแนวกินแล้วไป <laughs> ท่านได้มีไผตื่นอยู่ครับพากันเมื่อยบุญบั้งไฟ แล้วแม่ก็พอน่าจะตื่นแล้ว เสียงอาบน้ำแล้ว เสร็จแล้วบ่ เหลือหยังเหลือผัดบักแตง คุณแม่กำลังผัดบักแตงพอดีครับ แล้วแล้วเมนูหนึ่ง
ไม่
ไอ้ น้าเมฆเพิ่นเอาลงซอย บ่ทันได้ไถ
ไว้ ไว้แฮะ
ทันได้ไถอยู่
อ๋อ
เพราะว่าเพิ่นว่าดินมันบ่ทันได้กล้ามคันไถก็สิเป็นดินเหนียวเป็นก้อนแล้วบ่ทันได้ไถมื้อแลงสิไถเทื่อเดียวว่าซั่น
เอาบ่ได้ปลูกแสดงว่า
บ่มื้ออื่นพู้นแหล้ว
อืม
มื้อแลงเพิ่นก็สิมาไถให้จุดบั้งไฟแล้วก็ได้
<laughs> แม่น่าจะเตรียมไปปลูกไว้
แม่ตื่นแล้ว
อ๋อ
หอมๆเลย
หอม
หอม หอม ไป เดี๋ยวขอตัวกินกาแฟจะเข้ากันครับ
แม่
น้ำร้อนได้กดใหม่แล้วนี่ กินกาแฟจะเข้าก่อนจะได้อาบน้ำไปเฮ็ดงานครับ อาบน้ำเตรียมตัวไปทำงาน ข้าวเดียวแล้วสุก กาแฟร้อนๆ กระทะหน่อย
อันนั้นก็ใหญ่โพด
ถ้าน่ากินสุก ไปอาบน้ำก่อนบัดนี้
<laughs>
ใส่นี่น้ำบ่
ใส่
ค่อยปาดกระเลินใส่ ไปครับขอตัวไปอาบน้ำจะข้าวก่อน
จ้ะ อาบน้ำแล้วก็จิแล้วพอดี
จ้ะ เสร็จแล้ว
เขาเอาแนวกินไปไว้รถให้ก่อนเจ้าของเข้าห้องน้ำ
จ้ะ นะครับผมก็จะไปเฮ็ดงานแล้ว กระติกน้ำใหญ่
แม่ปุ้งก็จะไปอาบน้ำแล้ว
ตื่นมาเฮ็ดแนวกินแต่เช้าเลย
จ้ะ
ครับเดี๋ยวไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะ
เจอกันคลิปหน้า จ้ะ
ครับพ้อกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย สวัสดีคร
สวัสัดีจ้า
บ อืม
อ่า
งานครับ
จ้ะ ไปแล้ว ของหลายแต่ละมื้อเอามอไซค์ไปมื้อนี้เอารถใหญ่ไป